มะม่วงหาวมะนาวโห่ ดกมากเลยค่ะ ดกมากเลย อีกโดนบ่ค่อยสิสุกยายพันตี อีกประมาณเดือนหนึ่งได้บ่
เพี้ยน้ำตาลก็ว่ามันสิบ่ได้
เออ นะดอกมันก็สวยนะคะ
ถุงซักผ้า
โอ้เต้ ดอกก็สวยค่ะ เดี๋ยวออกดอกแล้วมันก็จะออกลูกค่ะ ออกลูก ลูกมันจะสวยมากเลยค่ะ ยิ่งมันแก่ๆนะคะ มันจะเป็นสีแดง นะพุ่มใหญ่เลยค่ะ กินแล้วแบบ คนไหนเจ็บคอหรือไอเนี่ยแบบ ชะงัดเลยนะคะ มันรู้สึกว่าจะคล่องคอค่ะนะเป็นยาค่ะ เป็นยา ค่ะ เป็นยาค่ะนะ
เออมันเป็นยา
ไอเจ็บคอหรือว่านั่นก็อมนั่นว่าค่ะ ค่ะ ค่ะ ไอขับเสลดนะคะ ขับเสลด